เดี๋ยวแกะช่วงนี้ได้ไหมคะดวงช่วงปีใหม่ได้ไหมเอ้ยช่วงสงกรานต์ได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ว่างเลยช่วงนี้เดี๋ยว ก็ไม่ว่างอยู่ดี
ไม่ระวัง
อยากได้เซรั่มจังเอาเซรั่มไหมเซรั่มมีเอาไหมคะ
ไม่รู้หรือเป็นที่ใคร
เอาเซรั่มปะเซรั่มมีไม่เยอะจะหมดละ
เป็นแม่วิ่ง
สีเล็บสวย อยากได้เซรั่ม เอาค่ะเขาอยากได้เซรั่มพี่เก่ง
ค่ะ
เดี๋ยวดูว่า TikTok มีตะกร้าแค่ไหนเปิดพิวบิวก่อนแม่ ขอ music จะหน่อยไม่ใช่จับ จับของแท้หน่อยพี่เก่ง
มีอารมณ์เต้นอีกเหรอ
มี ไม่เต้นก็ต้องเต้น จับของแท้จับของแท้ มีสิจ้านี่วิกระเป๋าใบนี้เข้าสุดๆพี่เก่งเข้าปะ
อืม ใครร้องอ่ะ
เออเลิศมาเป็นฉากก็ไหนๆเราก็ทำมาแล้วก็มาเป็นฉาก แล้วเต้นอยู่คนเดียวคิวไม่ยอมมาด้วยนึกออกปะ แล้วเต้นอยู่คนเดียวมันได้หรอแก ให้กระเทยพักบ้างไม่เคยได้พัก เลิกก่อนเลิกเต้นก่อนแม่ ชวนพี่เก่งเต้นเขาบอก
ผัก
ทำไมกลิ่นมันแหม่งๆวะ มันไม่เสียใช่ไหม แปลกๆ เมลอนเนาะ เมลอนพี่เก่ง เมลอนอีเมลอน เอาพี่เก่ง วันนี้เจอตัวจริงเลยมากกับพี่จุ๋มผอมเพรียวเลย
อืมไม่ได้
พี่เก่งดูท่า เลยเหรอ เราต้องเต้นขนาดนี้เลยเหรอ รู้แล้วฉันมีคนเต้น พี่โป ขอท่อนฮุกได้ไหมล่ะ
เพลงอะไรอีกเนี่ย
เมลอน eat เมลอน เมลอนเลย
เมลอนเลย โหอันนี้ไม่น่าได้เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ อีกใช่ไหม
พี่โอ้โหไอ้นี่เก่ง
โอ้ยยังไม่เห็นถึงเลยพี่เก่ง
เดี๋ยว กล้องบุ๋มจะไอ้ไอ้นี่บุ๋มจะปิว
ไปจากข้างในเราก็ได้
เราเต้นไม่ได้ได้เลย ฉันดูเต้นดูดิท่าเต้น
อืม
บุ๋มเต้นคนเดียวก็สนุกได้
พักก่อน อ่ะ เก่งคะ
ขา
เมลอน
เจ็ดสิบ
เมลอนเลย เมลอน
น่ารักอ่ะ
คือถ้าเราหนาวอ่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนกระเป๋านะคะ เป็นหมวกได้ หรือถ้ารู้สึกว่าฝนมันตกอ่ะ อ่ะ กระเป๋าใครเอากดตะกร้าได้เลยแม่ น่ารักเกิน ฝนตก
หนึ่งร้อยแปดสิบเหลือเจ็ดสิบแปดบาท
จริง